ทีวีไม่มีสัญญาณแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ปั๊บปั๊บปั๊บ ดูกระจูนนะครับ ดูกระจูน ปึ๊บ เอาแค่วางแค่นี้นะ มาวางอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บเราดูสัญญาณมันมาไหมถ้าเราไม่มาเราก็ลองจับดูอ้าวมาแล้วเว้ย เราต้องดูเข้าใกล้ๆสัญญาณอุ้ยเอาตัวอะไรวะสัญญาณมันเป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ยมันเหมือนแบบเป็นหยักๆอะไรวะ เดี๋ยวต้องดีๆก่อน จับก่อน เนี่ย ถ้าเราจับปุ๊บ มาแล้วครับสัญญาณมาแล้ว ดูความถี่ ไม่รู้ เขาตั้งแบบไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้แต่ว่ามันไม่ชัดมันไม่มีสัญญาณอะเราก็ต้องมาจับหา เนี่ย เราต้องจับ ไอ้ตัวหยักๆมันคืออะไรเนี่ย เนี่ย ดูใกล้ๆ แบบนี้เหรอ สัญญาณมันไม่ค่อยอยู่นิ่งนะ แต่หลังคามันลั่นตลอดน่ะ เวลา บ่าย 2:57 จากวันที่ 14 เมษายน 2565 ตอนนี้หาขึ้นสัญญาณทีวีเพราะราคามันลั่นลั่นไม่หยุดเลย อากาศมันร้อนหรือเปล่าแต่มันก็ลั่น แบบเหมือนมันตั้งใจลั่นอะ ทุกครั้งอะ ปุ๊บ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  แค่นี้ก็